บอกเลยเป็นนัดกระชับมิตรประวัติศาสตร์เรียกได้ว่า ท่านผู้ชมทั้งทั้งทางออนไลน์และทางสนามเนี่ยโคตรเยอะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยดารานักกีฬาเยอะแยะมากมายไปที่สนามไปร่วมแข่งขันกับทีมพี่บอยด้วยนะครับระหว่างทีมหมอนทองวิทยา ผู้ ที่ทำให้ฟุตบอลของบ้านเรากลับมาคึกคักอีกครั้ง กับทีม วี ไอ พี บอยท่าพระจันทร์เรียกได้ว่าจัดกันไปเลยหนักๆนะฮะ เพราะว่าพี่บอยเนี่ยจัดหลายทีมมากๆแล้วก็ทีมหมอนทองเตรียมพร้อมรอบนี้เตะกันในฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับก็ น้องๆก็เตรียมพร้อมมากๆเลยครับมีการอัดฉีดด้วยลูกละ หนึ่งหมื่น ให้กับทีม หมอนทองวิทยาโดยร้านทอง ว้าวบอกเลยว่ามีอัดฉีดเยอะแยะมากมายเป็นนัดกระชับมิตรที่ดูโคตรสนุกบอกเลยว่า ใครไม่ดูนี่พลาดคู่อื่นแข่งแค่สามสิบแต่คู่นี้แข่งสี่สิบนาทีหมอนทองวิทยา วี เอส บอยท่าพระจันทร์ วี ไอ พี บอกเลยว่าใครไม่ดูถือว่าพลาดมากๆนะครับเป็นนัด เป็นนัดที่สนุกมากๆอดีตทีมชาติแล้วก็ อนาคตทีมชาติอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายครับ